ครับสวัสดีครับนะครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube นะครับเรืออลูมิเนียม Revotex นะครับวันนี้ก็ มีนัดหมายกับลูกค้านะครับลูกค้าลงมาจากจังหวัดตากนะครับ แล้วลูกค้าชื่อคุณฝ้ายนะครับคุณฝ้ายอยู่จังหวัดตากนะครับ สั่งเรือลำนี้ไว้นะครับจะเอาไปใช้ในเขื่อนภูมิพลนะครับเดี๋ยววันนี้เพื่อนคุณฝ้ายยังไม่ลงมานะครับแต่ว่าเพื่อนคุณฝ้ายมานะครับเดี๋ยวจะพามาลองนะครับ มาลองเรือกันวันนี้นะครับที่แถวบางขุนเทียนนะครับเป็นแรมเปิดใหม่นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองมารีวิวไอตัวเรือให้ดูก่อนนะครับตัวเรือตอนนี้นะครับเป็นขนาด 435 นะครับสติกเกอร์ยังไม่ได้ติดนะครับรีบมาครับวันนี้ สติกเกอร์เดี๋ยวกลับไปติดที่โรงงานอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าเน้นใช้งานเขื่อนภูมิพลนะครับ งานเขื่อนภูมิพลก็ต้องการไปเขาเรียกว่าอะไร ลูกค้าต้องการแบบเรือโล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่าต้องการขนสัมภาระ นะครับเวลาไปเขื่อนไปอะไรอย่างนี้นะครับเขาต้อง เขาเรียกว่าอะไร ขนสัมภาระขนกระติกน้ำขนเสื้อผ้าก็เลยอยากได้แบบเรือโล่งๆวางของได้เยอะๆนะครับ โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ลำนี้ก็จะใช้วิธีว่านั่งบนกระติกน้ำแข็งแทนนะครับจะไม่มีเก้าอี้นะครับ ก็คือใช้ก็ประหยัดพื้นที่ดีนะครับก็คือว่านั่งบนกระติกน้ำแข็งเลย นั่งบนกระติกน้ำแข็งเลยจะได้ไม่ต้องเสียพื้นที่เกวางกระติกนะครับ คร่าวๆเดี๋ยวลองมาเริ่มจากด้านหน้านะครับด้านหน้าอันนี้ก็ ลูกค้าให้ติดเป็น MotorGuide นะครับ MotorGuide ตัวนี้ผมก็ต่อเป็นแผ่นอลูมิเนียมยื่นมานะครับเห็นไหมครับ ต่อเป็นแผ่นอลูมิเนียมยื่นออกมาจากตัวเรือนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ให้ไอ้ขา MotorGuide มันลงน้ำได้ง่ายนะครับเนี่ย คือมันจะไม่ติดอะไรเลยเนี่ยมันจะลงได้แล้วแล้วก็มีจุดยึดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ด้วย ด้านหลังด้วยมี6ตัวครับมีน็อต6ตัว ยึดอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็ ลูกค้านี่ก็ให้ทำเป็นปลั๊กอย่างนี้ครับเป็นปลั๊กสำหรับ MotorGuide โดยตรงนะครับเป็นปลั๊กสำหรับ MotorGuide โดยตรง เป็นปลั๊กของข้างนอกนะครับตัวนี้ราคาสูงหน่อยนะครับแต่ก็ใช้งานสะดวกดีนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงที่ใส่สายแบตก็คือลงข้างล่างจากตำแหน่งนี้นะครับ แต่หน้านี้นะครับมันจะมี เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปให้ดูก่อน นะครับก็ลูกค้าบอกให้ทำ ซ่อนไอตัวแบตเตอรี่นะครับ ซ่อนตัวแบตเตอรี่ไว้นะครับ อันนี้นะครับก็คือจะทำเป็นแท่น อันนี้ใส่ตัวชีพมาให้เลยนะครับ เอาชีพออกก่อน จะมีแท่นวางแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็สายรัดนะครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับก็ไม่เกะกะพื้นที่ดีนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรโอเคเลยนะครับ แล้วก็ติดเก้าอี้นะครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับ เป็นเก้าอี้นั่งตกปลาหัวเรือนะครับมีจำหน่ายนะครับที่ผมมีจำหน่ายเลยนะครับเป็นนำเข้ามาเองนะครับตัวนี้ ขาตัวนี้ถอดได้นะครับถ้าเราไม่ใช้งานเกะกะเราก็ถอดออกเลยก็จะเหลือแค่แป้นอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ถ้ามันเกะกะแล้วไม่เกะกะเราก็ใส่กลับเข้าไป นั่งได้นะครับ โอเคตัวนี้เป็นป้อมแบบขาข้างเดียวนะครับ เป็นขาข้างเดียวแบบนี้นะครับ เป็นขาเว้าข้างเดียวแล้วก็ด้านบนนี้ทำที่เอาไว้สำหรับ ใส่ โทรศัพท์มือถือนะครับว่าตรงนี้ มันจะมีแผงสวิตช์ไฟนะครับ เราจะมีที่เสียบ USB นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB เนี้ยเสียบแล้วก็ชาร์จสายโทรศัพท์วางตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็ค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็มีแผง ปั๊มน้ำกับสวิตช์ไฟด้านหลังนะครับอันนี้เป็นช่องเสียบสปอตไลท์นะครับ แล้วตัวนี้ผมก็จะทำตัวคัตเอาท์ไว้ข้างล่างนะครับ คัตเอาท์เอาไว้ ตัดไฟที่อยู่ที่ป้อมนะครับ เป็นคัตเอาท์ตัวนี้ไว้นะครับ ก็คือว่าเราไม่อยากให้ไฟติดที่ตรงนี้แล้วก็ตัดที่คัตเอาท์ข้างล่างได้เลย อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะครับเป็นชุดรีโมทของ Yamaha 703 นะครับ แล้วก็สายไปด้านหลังอย่างนี้นะครับเครื่องตัวนี้ลูกค้าใช้60แรงนะครับ60แรง4จังหวะ ขนสัมภาระได้เยอะครับ6แรง4จังหวะนี่ กำลังเครื่องเหลือเฟือนะครับ แล้วก็จะมีที่วางแบตเตอรี่อย่างนี้ด้านหลังนะครับจะมีสายรัด มีสายรัดให้แล้วก็มีเหล็กฉากกันไม่ ให้ตัวแบตเตอรี่มันเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นถังน้ำวางถังน้ำมันแต่ว่า อันนี้ถังน้ำมันผมสั่งไว้แล้วยังไม่มานะครับอันนี้เป็นของผมเองเอามาใช้แทนไปก่อนนะครับ ด้านข้างเรือก็ จะเป็นที่ ไอ้ตรงนี้ที่ค้ำอับเฉา ค้ำอับเฉาหน้าหลังนะครับแล้วก็ ใส่ของได้ด้วยนะครับตรงนี้ตำแหน่งเนี้ย ผมเอาไว้ใส่สารพัดนะครับอันนี้ไป เอาไว้ใส่ไม้พายนะครับใส่ไม้พายใส่เชือกใส่ สวิงใส่อะไรทั้งหมดนะครับ มันก็สะดวกนะครับถ้ามีตำแหน่งตรงนี้มันก็เก็บของได้เยอะขึ้น นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง60แรงยามาฮ่านะครับ ลูกค้าก็ จดทะเบียนนะครับจดทะเบียนเทเลอร์ด้วยนะครับ จดทะเบียนเทเลอร์ด้วยแล้วก็ใบในท้ายใบช่างเครื่องครบนะครับลำนี้ นะครับขึ้นไปจังหวัดตากนะครับ เขื่อนภูมิพลนี้ตอนนี้ต้องใช้เอกสารครบนะครับไม่งั้นไม่ให้ลงนะครับ ครับลำนี้นะครับก็ ลูกค้าเพิ่มเติมพิเศษนะครับคือใส่โฟมเข้าไป ที่ตัวช่องว่างตรงกลางตรงท้องนะครับ คือก็ดีนะครับสำหรับว่า เรือลำไหนที่แบบว่ามีผู้โดยสารมากกว่า 2-3 คนขึ้นไปแล้วก็สัมภาระเยอะนะครับ ก็ มีโฟมขาวเนี่ยช่วยเข้าไปเพิ่ม ก็เป็นการจมได้ดีอย่างหนึ่งนะครับ เผื่อน้ำเข้าเรือน้ำอะไรก็จะได้ไม่จมนะครับ ก็ดีครับได้ถ้าลูกค้ามีงานทะเลด้วยก็ยิ่งเหมาะเลยนะครับแต่อันนี้ลูกค้าใช้งานน้ำจืดนะครับก็มีโฟมดีกว่านะครับเพิ่มขึ้นมา ช่วยได้เยอะนะครับผม เพราะว่ากล้องตอนนี้เอามาแค่ตัวนี้ตัวซูมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนลงน้ำคลิปวิ่งให้ดูนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวพร้อมแล้วเราเตรียมตัวถอดอุปกรณ์อะไรพร้อมแล้ว เดี๋ยวจะเอาเรือลงนะครับ จะรอเรือลงไปลองกันวันนี้นะครับ เป็นแรมเปิดใหม่นะครับที่นี่ The Dish ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ The Dishes ครับ
The Dishes นะครับพี่บอลครับอันนี้พี่บอลดูแลที่นี่นะครับ ใครมาลงก็ติดต่อพี่บอลตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูแรมนะครับ แรมสร้างใหม่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดยังเป็นทางการนะครับ แรมก็เป็นแรมปูนนะครับ เป็นแรมปูนก็ ไม่เอียงมากนะครับเอ้ยมันไม่ชันมาก ไม่ชันมาก ไม่ชันมากลงง่ายอยู่ ลงง่ายอยู่ เดี๋ยวให้คุณบอลเขาช่วยเอาเรือลงให้นะครับ ครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งดูนะครับ นี่ครับพาลูกค้ามาลองเรือรับเรือนะครับ วันนี้ ขนาด 435 เกาะเครื่อง 60 แรงยามาฮ่าโฟร์ส่งนะครับ อันนี้มาลองกันที่คลองแถวพันท้ายอะครับ